จากคลิปที่แล้วพาไปชมความน่ารักของหมูเด้ง คลิปนี้ก็ยังมีเรื่องราวหมูเด้งแต่มาพร้อมกับแก๊งเพื่อนตัวอื่นๆ กับอีกแง่มุมของสวนสัตว์ที่ไม่ได้มีแค่ความน่ารัก จะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลย
อันนี้บ้านของแรดครับ ถ้าไม่แรดอยู่ไม่ได้ครับ
อุยตายเราบอกว่าแรดนิดหน่อยได้อย่าแรดมาก
เพศผู้แต่ชื่อสมหญิงครับ
ทำไมชื่อสมหญิงอ่ะสมหญิงมีเมียยัง อู้ทุ่งใหญ่มากทุ่งหญ้าสวาน่าใหญ่มาก
ในเวลากลางคืนกับกลางวันเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วถ้าสัตว์ป่วยเราดูแลเขายังไงแล้วมีเลี้ยงไว้เพื่อปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติไหม โอ้สวยนะคะโอ้ ว่ายว่ายว่ายพายเขาเขียว
ที่ว่ายน้ำเมื่อสักครู่
อ๋อว่ายน้ำเก่งมาก โอ้ อยากกินเราอ่ะ
มาลูกมา
มามามา
มาแล้วมาลูกมา
มา ตัวเล็ก
ตัวนี้จะเป็นนกชาปีไหนครับ
นกอะไรนะ
นกชาปีไหน นกที่อยู่ในเรือนยอด นกเขา นกเขาชวา นกเขาเขียว เพราะว่าที่เรารวบรวมสายพันธุ์นกต่างๆนานามาไว้ที่เนี่ยว่านกบางตัวเนี่ย อย่างเช่นนกชาปีไหนเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
ที่ไหน อ๋อ
เราก็นำเข้ามาเพาะขยายพันธุ์เพื่อปล่อยเขาสู่ธรรมชาติในอนาคตอีกครั้งครับ
เขาหน้าตาเหมือนนกพิราบ
หน้าตาคล้ายๆนกพิราบเลยฮะ ในส่วนนี้จะเป็นความหลากหลายทางธรรมชาตินะครับ
ตอนนี้หมูเด้งทำเงินให้สวนสัตว์ไปเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีรายได้มากกว่า 30 ล้านนะครับ จากยอดการจำหน่ายบัตร
อยากบอกอะไรไหมกับคนที่บอกว่าเอาสัตว์มาหากิน
สวนสัตว์เนี่ยมีหน้าที่ที่ไม่ใช่การนำสัตว์ออกมาหากิน เรามีหน้าที่ดูแลสัตว์ให้เป็นไปตามธรรมชาติมากที่สุด
ถ้าสมมติไม่เอามาเลี้ยงบางทีมันก็สูญพันธุ์ก็ถูกล่าถูกอะไรต่างๆนานา
จะทำให้สัตว์ป่าในธรรมชาติเนี่ยสูญพันธุ์ได้อะไรได้ครับ
แต่เขาบอกว่าให้เอาหมูเด้งไปปล่อยในป่าไปปล่อยในป่าเมืองไทยไม่ได้มั้ง
เราไม่สามารถปล่อยได้ เพราะว่าก่อนจะถูกปล่อยธรรมชาติเนี่ยต้องได้รับการฝึกอย่างดีก่อน แล้วก็จะปล่อยไปแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ล่าอยู่เนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคต
แบบ hippo นี่เขาล่าเอามาทำอะไรอ่ะ
ในแอฟริกาเองเนี่ยเขาล่ามาเป็นอาหารด้วยครับ
อ๋อ กินหน่อยกินหน่อย
ตัวจะเท่าแม่แล้วครับ โรเวอร์เนี่ยเป็นแรดที่เกิดในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
แล้วจะพูดกับคนที่บอกว่าเอาสัตว์มาขังไม่ให้อยู่ตามธรรมชาติยังไง
เราไม่ได้นำสัตว์มากักขังนะครับ เป็นที่หนึ่งที่เราเพาะขยายพันธุ์นะครับ อนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ นอกถิ่นอาศัยด้วยนะครับ
แล้วหน้าที่จริงๆของสวนสัตว์คืออะไรคะ
อนุรักษ์ หน้าที่ที่2คือวิจัย หน้าที่ที่3คือให้การศึกษา หน้าที่ที่4คือเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
แล้วก็ยังไม่มีเมียเหรอตายแล้วจะไปหาเมียเขาที่ไหนอะตัวใหญ่ไปเริ่มเขาเป็นลูกชายของลิซซี่ลิซซี่ตัวเขาใหญ่เขาอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตัวนี้2 ขวบครึ่งครับ
แล้วเขาอยู่ได้กี่ปีอะ
30 ปีขึ้นไปครับ
คุณแม่เขาอายุเท่าไหร่
คุณแม่เขาประมาณ10 กว่าปีครับ อันนี้เป็นบ้านของแรดครับ ถ้าไม่แรดอยู่ไม่ได้ครับ
อุยตาย เราบอกว่าแรดนิดหน่อยได้ อย่าแรดมากอย่าแรดมาก
ตัวนี้จะเป็นหลังบ้านของแรดขาวครับซึ่งเราประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์นะครับเราได้พี่เลี้ยงที่ดีทำให้เราสามารถได้ลูก2ตัวแล้วครับตอนนี้
รัฐ อ๋อนี่คุณแม่เขาเหรอ
ใช่ครับคุณแม่เขาครับ
ห่วงยางสำหรับทำอะไรนะคะ
คือเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมของสัตว์ครับให้เขาได้เอานอเนี่ยมารับมาเล่นมาอะไรต่างๆนานาคือเราลดพฤติกรรมความเครียดของสัตว์ที่อยู่ในส่วนแสดง
แล้วอย่างสัตว์โซนแอฟริกาอยู่ที่นี่เขาอยู่กันอย่างโอเคไหม
เราก็ปล่อยให้เขาได้อยู่ในธรรมชาติเป็นทุ่งโล่งๆเหมือนเราจำลองทุ่งหญ้าซาวาน่านะครับมาไว้ที่เมืองไทยแบ่งโซนกันอยู่แบ่งพื้นที่กันอยู่ต่างๆนานาตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นสิงโตขาวครับ
ชื่ออะไรนะหนู
สมหญิงครับ
สมหญิงโอ๊ยตายแล้วสมหญิง
เพศผู้แต่ชื่อสมหญิงครับ
ทำไมชื่อสมหญิงอ่ะมานี่สมหญิงโตเต็มวัยแล้วเหรอ
เต็มวัยแล้วครับ10 ขวบ
สมหญิงมีเมียยัง แล้วเลี้ยงแบบนี้ทำให้พฤติกรรมเป็นเจ้าป่าหายไปไหม
เรามีวิธีการจัดการต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นให้เขาได้เห็นทุ่งหญ้าแอฟริกาจะได้เห็นว่าเขายังมีพฤติกรรมตามธรรมชาติอยู่ครับ
แล้วเราควบคุมอาหารให้พวกเขาหรือเปล่า
เรามีโปรแกรม diet card สำหรับสัตว์ที่อ้วนเกินไปจะเห็นว่าสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าที่อยู่ในธรรมชาติ
อ๋อ
อันนี้เราก็เสริมวิตามินด้วยตามธรรมชาตินอกเหนือจากที่ธรรมชาติกินอยู่ทูลกระหม่อมลงขึ้นสูงครับเขาก็จะปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
มานี่ อย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจ
กินไปเยอะแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วนะเดี๋ยวนี้นะไม่ช่วยทำงานเลยนะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเลย ทุ่งใหญ่มาก
ทุ่งหญ้าแอฟริกาแบบโล่ง
ทุ่งหญ้าสวาน่าใหญ่มาก
ในเวลากลางคืนกับกลางวันเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่ได้นำเขาไปกักขังหรืออะไรต่างๆนานา
อ๋อ
เวลาเขามีลูกเขาก็จะนำลูกมาซ่อนเพื่อหลบภัยเป็นวิถีชีวิตในธรรมชาติของเขาเลยตรงนี้
โอ้เราไปดูยีราฟยีราฟมันตัวสูงหัวมันคงขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วถ้าสัตว์ป่วยเราดูแลเขายังไง
พี่ keeper เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญเลยเข้ามาดูเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์เป็นอันดับแรกก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อดูแล้วเนี่ยสัตว์มีอาการป่วยก็จะรายงานไปที่สัตวแพทย์สัตวแพทย์เนี่ยวิเคราะห์โรคตรวจรักษาให้ยาต่างๆนานาครับ
แล้วมีเลี้ยงไว้เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไหม
นกกระสาคอขาวที่เราสามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่บุรีรัมย์แล้วปัจจุบันนี้เองเนี่ยเขาสามารถทำรังวางไข่และออกลูกแล้วในธรรมชาติ
แต่เราก็ใส่ชิปไว้เหรอ
ใช่ครับให้ดูว่าเขาไปอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างแล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวดีว่ารังที่2กำลังทำแล้ว
อ๋อกำลังทำโอ้ยตายแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ moo deng ยังหลับหรือยังเด้งอยู่ตอนนี้คงไม่หรอก
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มในเรื่องของ Studio Live Streaming เราสามารถดูน้อง moo deng เนี่ยได้ 24 ชั่วโมงครับตอนนี้ลงน้ำไปแล้วครับนอนอยู่
เนี่ย ลงน้ำนอน
แอบนอนอยู่ข้างในครับไม่ใช่แค่มีแค่ hippo แคระตรงนี้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปดูที่ studio.live
Live streaming
ครับ
ฮัลโหลมาแล้ว
พายเขาเขียว
น่ารักนะ โลดำน้ำมา เอาว่ายไปว่ายไปว่ายแล้ว ว่ายแล้วว่ายแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปเริ่มเลย ดูแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นดราม่าว่าทรมานสัตว์แล้วเราจะตอบว่าไงดี
เราไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์เราไม่ได้มีการบังคับ
เขาชอบว่ายน้ำอยู่แล้ว
ชอบว่ายน้ำอยู่แล้วจะเห็นได้ว่าเราไม่มีการบังคับช้างให้ทำอะไรเลยเราจะปล่อยเขาอิสระในการว่ายน้ำต่างๆนานา
เดี๋ยวเขาจะว่ายไปทางนู้นว่ายไปว่ายมามาว่ายแข่งกันว่ายแข่งกันว่ายแข่งกันแข่งกันแข่งกันเราว่ายเร็วกว่าว่าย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  น่ารักมากเลยเด็กๆมาดูก็สนุกดีนะเพราะว่าช้างนี่เขาใจดีเขาชอบเด็กๆเอ้าวิ่งไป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  เด็กๆก็ได้รักสัตว์
อันนี้เป็นช้างแฝดของเราคู่แรกของเมืองไทยครับคุณกระหม่อม
แกชื่อคุณยายอะไรนะ
คุณยายแนทครับ
คุณยายนัท
คุณยายแนทเนี่ยจะกินอาหารแบบนี้ไม่ได้แล้วเราต้องใช้อาหารพิเศษ
สวัสดีคุณยาย
อันนี้ชื่อพายเขาเขียวครับคุณกระหม่อม
พายเขาเขียว
ที่ว่ายน้ำเมื่อสักครู่
อ๋อน้องกินนาว่ายน้ำเก่งมาก
มารับรางวัลแล้วเขาเขียวมารับรางวัลจากทูลกระหม่อม
นั่น เอากล้วยดีกว่า เอากล้วยกล้วยอร่อยกว่า
อันนี้จิ๋ม
พี่จิ๋มพี่จิ๋มทางจิ๋มจิ๋มเธอ กินเยอะเกินไปแล้ว
หมดแล้วลูก
จันเพชรหมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวทูลกระหม่อมมาหาใหม่
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กินเยอะเธอจะอ้วนเดี๋ยวไม่มีแฟนนะ
ใครมาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจะต้องมาร่วมกิจกรรมในเรื่องของ Tiger Play ตรงนี้ครับให้เสือได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาเหมือนกับเป็นการล่าเหยื่ออย่างเงี้ยครับคุณกระหม่อมไม่ใช่เสือที่แบบนอนกินเสือนอนกินอะไรอย่างนั้นอันนี้เป็นเสือที่ออกล่าจริงๆครับ
โอ้ โอ้ เขาจับได้เลยเก่งมากอยากกินเราอ่ะ โว้ได้เลย
คือเขาสามารถที่จะสปริงตัวได้อะไรได้ในธรรมชาติ
ฉลาดนะตัวนั้นเขาอยู่สองตัวเหรอ
ครับ2ตัวครับสวนสัตว์ก็เลยบอกว่าห้ามเป็นเสือนอนกินนะต้องทำมาหากินด้วย เสือขาวครับ
ขาวอุ้ยตายแล้วเขาอะไร
ในการเพื่อนด้วย
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
17 ปีครับทูลกระหม่อมครับ
เอาขึ้นไปเอาอย่างนี้ดิอย่างนี้ ไม่ต้องไปไล่เขา มานี่มานี่ ไม่กลัว เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วเราจะต่อยอดความสำเร็จของ moo deng ยังไงบ้างคะ
เราก็จะนำเขาเนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ระลึก
อ๋อ
เช่นตุ๊กตาเสื้อหรือว่าน้ำดื่มหรือว่าอื่นๆนะครับที่เราสามารถทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาได้เนี่ยเราก็จะต่อยอดตรงนี้ออกไปนำ moo deng เป็นต้นแบบถอดบทเรียนในการ
อ๋อ
นำไปสร้าง character กับตัวสัตว์อื่นๆด้วยครับ เราก็มีผลิตภัณฑ์กะปิปลาร้าก่อนหน้านี้แล้วเป็นแก๊งกะปิครับ
แกงกะปิ
เป็นคำพ้องเสียงที่ชาวโซเชียลเขาเรียกกันว่าหมามะพร้าวบ้างแล้วก็เพี้ยนมาเป็นคาบิบาร่าก็เพี้ยนมาเป็นกะปิปลาร้า
กะปิปลาร้าหมอก็วาดรูปหมูเด้งมาเหมือนกันขอมอบให้ทางสวนสัตว์เผื่อจะแจกในเพจ ทำเพจก็ได้ทำวอลเปเปอร์ทำตุ๊กตาก็อาจจะได้ก็ได้น้องแก้มชมพูแล้วน้องอ้วนเป็นหลอนๆ ที่เอกลักษณ์ของฝากดูแลน้องหมูเด้งแล้วก็สัตว์ทุกตัวด้วยนะคะเดี๋ยวมีโอกาสแวะมาเที่ยวใหม่คลิปนี้ไปแล้วพบกันใหม่วีล็อกหน้าบายบายบายอย่ามาจับหนูนะ